心は進化するよ、もっともっと。
ณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่เฉินฟาง พี่สาวของซีวอนและก็ซีวอน พี่สาวของซีวอนได้พูดขึ้นมาว่า นี่ท่านพ่อ ท่านพ่อพูดจริงหรือเปล่า ที่จะเสนอชื่อซีวอนเป็นเจ้าหญิงแห่งตระกูลลู่คนใหม่ หลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า คุณตัดสินใจเองได้เลยนะซีวอนว่าคุณจะเลือกอะไร ซีวอนได้พูดขึ้นมาว่า ฉันตัดสินใจได้แล้ว ฉันจะขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลคนใหม่ และซีวอนเขาได้คิดในใจว่า แต่ก่อนนั้นฉันอาจจะเป็นแค่หุ่นเชิด แต่ถ้าฉันได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแล้วก็ ฉันรู้ดีว่าฉันต้องทำอะไรบ้าง หลังจากนั้นซีวอนก็หันหน้าไปหาเฉินฟางพร้อมคิดในใจว่า แต่เฉินฟาง เธออยู่สูงเหลือเกิน เมื่อไหร่ฉันจะตามเธอทัน สักวันหนึ่งเธอต้องทิ้งฉันแน่ๆเฉินฟาง หลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่คฤหาสน์ของตระกูลหนึ่งณตอนนี้ข่าวของเฉินฟางได้แพร่กระจายไปหมดแล้ว ค่าหัวของเฉินฟางนั้นมีค่าถึงหนึ่งล้านดอลลาร์ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หัวหน้าเทพสงครามเฉินมีค่าแค่หนึ่งล้านดอลลาร์เองว่ะ เทพสงครามเฉินเก่งขนาดไหนเขาก็ไม่สามารถสู้ลูกปืนใหญ่ได้หรอก นิกายหงของเราน่ะแข็งแกร่งที่สุดแล้ว หลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่หัวหน้าของหมู่โจร บริการคนหนึ่งได้เดินเข้ามาพร้อมพูดขึ้นมาว่า มันยากนะ ที่ตอนนี้พวกเราจะหาอาวุธดีๆ เพื่อเตรียมการงานใหญ่ในครั้งนี้ และหลังจากนั้นหัวหน้าได้พูดขึ้นมาว่า ทุกคนส่งข้อมูลมาเลย พรุ่งนี้น่ะ ฉันจะไปที่หัวเฉียง และที่สำคัญ ฉันจะไปล่าค่าหัวของไอ้เฉินเป๋าซาง มันมีค่าหัวตั้งหนึ่งล้านดอลลาร์ มันน่าเชยชมยิ่งนัก และณตอนนี้วันเวลาก็ผ่านมาถึงสองวัน ฉันฟังและคิดในใจว่า ฉันอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้ว ระหว่างรอนั้น ฉันก็รอคนอื่นจากหมู่บ้านโอสถรวมถึงซานมาที่นี่ด้วยณตอนนี้ซีวอนได้พูดขึ้นมาว่า เฉินฟาง คืนนี้น่ะหยุนเซียนเขาจัดคอนเสิร์ตนะ เฉินฟางไปหรือเปล่า เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า หยุนเซียนเหรอ เฉินฟางได้คิดในใจว่า คงจะเป็นดาราที่เราเจอในบ่อน้ำพุสินะและณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่ซีวอนและเฉินฟาง เขาได้มาถึงงานของหยุนเซียน งานจัดคอนเสิร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซีวอนได้แต่งตัวสวยมากพร้อมพูดขึ้นมาว่า นี่เฉินฟางดูสิคนเยอะมากเลยนะ เฉินฟางได้คิดในใจว่า มีคนเยอะแบบนี้ ในพื้นที่เล็กๆแบบนี้ มันคงต้องมีคนเจ็บเยอะแน่ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น แต่สนามนี่มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ฉันสัมผัสถึงพลังงานบางอย่างได้ ณตอนนี้เฉินฟางได้มองไปทางหยุนเซียนพร้อมกับคิดในใจว่า นี่หยุนเซียนนี่เขาไม่ได้ใส่กำไลแล้วสินะ ดูเหมือนว่าเธอจะเชื่อคำแนะนำของฉัน นะตอนนี้ฉันฟังเขาได้คิดในใจว่า ทำไมตำรวจถึงมาเยอะขนาดนี้ นี่มันแปลกมาก แปลกจริงๆ และที่สำคัญมีผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้มาที่นี่ด้วย พวกเขามีรังสีอำมหิตมาก พวกเขาฆ่าคนมานับร้อย เป็นไปไม่ได้ นี่มันจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นฉันฟังเขาได้คิดในใจว่า พวกเขามาหาฉันอย่างนั้นเหรอ หรือว่าคิดจะมาลอบสังหารฉัน นะตอนนี้ฉันฟังในพูดซีวอนว่า ซีวอน ฉันขอตัวไปเข้าน้ำก่อนนะ ฉันฟังเขาได้คิดในใจว่า ฉันจะล่อพวกแม่งออกไปข้างนอกดีกว่า แล้วค่อยฆ่าทีเดียว หลังจากนั้นมีคนพูดขึ้นมาว่านี่คุณเฉินฟางหรือเปล่าหยุนเซียนได้เดินเข้ามาเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าใช่ผมเองเฉินฟางคุณคือหยุนเซียนใช่ไหมใช่ฉันเองค่ะเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่านี่คุณมาทำอะไรที่นี่ทำไมคุณไม่เตรียมตัวหลังเวทีล่ะคุณต้องไปงานคอนเสิร์ตอีกนะและหลังจากนั้นยุนเซียนได้พูดขึ้นมาว่านี่เป็นคอนเสิร์ตของบริษัทนะฉันแค่ออกตอนท้ายแค่นิดเดียวเองเออคุณเฉินฟางแล้วเว่ยเว่ยกับเพื่อนของคุณไปไหนล่ะเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าอ๋อพวกเขาไม่ได้มาด้วยนะ และยุนเซียนได้พูดขึ้นมาอีกว่าคุณเฉินฟางฉันเผากำไลตามที่คุณบอกไปแล้วนะมันมีควันสีดำแถมยังมีคนกรีดร้องมาอีกมันน่ากลัวจริงๆเลยคุณเป็นปรมาจารย์จริงๆด้วยคุณเฉินฟางเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าจริงเหรอเออคุณเฉินฟางคุณมาที่นี่มาหาฉันหรือเปล่า และเฉินฟางได้คิดในใจว่าดูเหมือนว่าหลังจากนี้ฉันต้องลบความทรงจำของยุนเซียนแล้วสินะ นะตอนนี้มีชายปริศนามาลอบโจมตีของกลุ่มของเฉินฟางหญิงสาวคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่านั่นตำรวจหรือเปล่าและหลังจากนั้นเฉินฟางได้คิดในใจว่าเป็นไปตามที่ฉันคิดไว้เลยนะตอนนี้เฉินฟางก็ได้จับมือของยุนเซียนพร้อมกับพายุนเซียนหนีไปมีสาวบริการคนหนึ่งได้มาปกป้องเฉินฟางกับยุนเซียนไว้ยุนเซียนได้พูดขึ้นมาว่านี่พวกเขามีปืนด้วยบริการได้พูดขึ้นมาว่าคุณยุนเซียนคุณหนีเร็ว หลังจากนั้นยุนเซียนได้พูดขึ้นมาว่านี่พวกคุณเป็นใครพวกคุณจะมาทำร้ายเราทำไมและบริการที่เป็นสาวน้อยได้พูดขึ้นมาว่าคุณยุนเซียนนะตอนนี้น่ะตำรวจสั่งฉันมานะให้ปกป้องคุณคนที่อยู่ตรงหน้าคุณนั้นน่ะเขาเป็นนักฆ่าอันตรายมากเลยอยู่ใกล้ๆฉันเอาไว้นะคุณยุนเซียนระวังตัวด้วยและณตอนนี้นักฆ่าได้กระโจนเข้าไปหายุนเซียน บริการได้พูดขึ้นมาว่าคุณหยุนเซียนระวังตัวด้วยค่ะหลังจากนั้นบริการก็โดนลุมบริการเขาได้ใช้ท่าของเขาอันพลิ้วไหวในการหลบการโจมตีไม่ได้พร้อมคิดขึ้นมาว่าฉันไม่คิดเลยว่านักฆ่าจะมาร้ายคนขนาดนี้นี่มันสี่ต่อหนึ่งนะฉันไม่สามารถปกป้องหยุนเซียนได้แน่ๆและณตอนนี้นักฆ่าคนนี้ได้มาประจันหน้ากับทางยุนเซียนฉันฟังได้ดีดนิ้วไปทีหนึ่งนักฆ่าคนนี้ได้ปีวอนทุกคนต่างตกใจนี่นักฆ่าของเราแข็งแกร่งขนาดนี้ทำไมสู้กับไอ้คนคนนี้ไม่ได้เขาเป็นปรมาจารย์หรือยังไงกัน นะตอนนี้ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แกเป็นใครไอ้เด็กเปรตแกมาขัดขวางภารกิจของกลุ่มสวรรค์พวกเราได้ยังไงกันหลังจากนั้นฉันฟังได้พูดขึ้นมาว่ากลุ่มสวรรค์อย่างนั้นเหรอฉันไม่เคยเห็นได้ยินเลยนะตอนนี้บริการสาวได้พูดขึ้นมาว่ากลุ่มของพวกนายคือกลุ่มสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ยุนเซียนได้พูดขึ้นมาว่านี่พี่สาวกลุ่มสวรรค์คือกลุ่มอะไรเหรอหลังจากนั้นบริการสาวน้อยเขาได้พูดขึ้นมาว่า กลุ่มสวรรค์นั้นคือกลุ่มนักฆ่ากลุ่มที่น่ากลัวมากมีคดีนับไม่ถ้วนและที่สำคัญพวกมันโหดร้ายมากหลังจากนั้นพวกกลุ่มสวรรค์ได้พูดขึ้นมาว่าเธอรู้เรื่องพวกเราพอตัวเลยนะณตอนนี้น่ะเธอรู้มากไปเธอต้องตายพวกเราจะจัดการเธอและคนที่นี่ทั้งหมดฉันฟังได้พูดขึ้นมาว่าฉันไม่สนใจหรอกว่าพวกแกจะเป็นกลุ่มนักฆ่าหรือกลุ่มสวรรค์มาจากไหนแต่ถ้าแกคุกเข่าขอร้องต่อหน้าฉันฉันจะไว้ชีวิตแกก็ได้ กลุ่มของนักฆ่าสวรรค์ได้พูดขึ้นมาว่าฉันรู้ว่านายเป็นผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้แต่ไม่คิดว่าแกจะขี้โม้ขนาดนี้ถ้านายยืนกลางแบบนั้นอยู่อีกนายต้องเสียใจแน่ๆฉันฟังได้พูดขึ้นมาว่าจริงเหรอแล้วกลุ่มนักฆ่าสวรรค์มีเทพสงครามบ้างหรือเปล่าล่ะ กลุ่มของนักฆ่าได้พูดขึ้นมาว่า นายพูดอะไรออกมาน่ะพวกเราไม่รับงานสู้กับท่านเทพสงครามหรอกนะตอนนี้ฉันฟังได้เสียยิ้มออกมาพร้อมพูดขึ้นมาว่าแกท้าทายฉันจริงๆเลยนะกลุ่มของแกไม่มีเทพสงครามหนุนหลังอยู่นี่แกยังกล้ามาห้าวกับฉันอีกอย่างนั้นเหรอแม้แต่นานเทียนยังไม่กล้าพูดแบบนี้กับฉันเลยนี่แกกล้าดียังไง แสดงว่าที่แกมาหลินโจน่ะแกยังไม่รู้สินะว่าใครเป็นคนปกครองเมืองนี้นะตอนนี้ทุกคนต่างตกใจอย่าบอกนะว่าเขาคือเฉินเป๋าซางนะตอนนี้ทุกคนต่างก้มหัวให้กับเฉินฟาง สาวน้อยที่เป็นบริการเขาได้คิดในใจว่านี่คือกลุ่มสวรรค์เลยนะแล้วคนนี้เขาเป็นใครทำไมดูแข็งแกร่งจังเลยฉันฟางได้พูดขึ้นมาว่าทำไมพวกแกถึงต้องมาฆ่าหยุนเซียนด้วยล่ะหลังจากนั้นหัวหน้าหมู่โจรได้พูดขึ้นมาว่าท่านเทพสงครามเฉินพวกเราได้รับคำสั่งจากคนคนหนึ่งแลกกับเงินห้าล้านเพื่อฆ่าหยุนเซียนหลังจากนั้นหยุนเซียนได้พูดขึ้นมาว่านี่จะฆ่าฉันเหรอนะตอนนี้หัวหน้าโจรเขาได้พุ่งตัวไปกำลังฟันไปที่เฉินฟางเฉินฟางสามารถป้องกันการโจมตีของหัวหน้าโจรได้นะตอนนี้หัวหน้าโจรก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะพูดขึ้นมาว่านี่เขาเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ยเขาหักมีดของฉันไปได้อย่างนั้นเหรอและเฉินฟางนี่ตบหน้าไปทีหนึ่งคนคนนั้นน่ากลัวเกินไปแล้วต้องหนีแล้ว และนะตอนนี้เฉินฟางได้รับรู้พลังงานบางอย่างจากมีดเล่มนั้นนี่มันไม่ใช่พลังจากนิกายในจีนมันมาจากอีกโลกหนึ่งสินะและหลังจากนั้นเฉินฟางได้ใช้พลังของเขาในการสกัดจุดไปหาแต่ละคนและเฉินฟางได้กระโดดขึ้นไปพร้อมพูดขึ้นมาว่ารออยู่นั่นแหละเดี๋ยวฉันจะไปหาแกเองหลังจากนั้นหัวหน้าโจรเขาได้หนีไปบริการได้พูดขึ้นมาว่านี่มันหนีไปแล้วนะหัวหน้าโจรได้พูดขึ้นมาว่า เป็นไปไม่ได้ไอ้เฉินเป๋าซางนี่แกเฉินฟางได้มาประจันหน้ากับหัวหน้าโจรอีกครั้งพร้อมพูดขึ้นมาว่านี่แกไม่หนีไปแล้วหรือไงหัวหน้าโจรเขาได้พูดขึ้นมาว่าเฉินเป๋าซางแกนี่แข็งแกร่งจริงๆเลยนะแต่แกไม่รู้อะไรเลยสินะว่าณตอนนี้น่ะวงการใต้ดินน่ะเขาตั้งค่าหัวแกตั้งหนึ่งล้านดอลลาร์มีนักฆ่าตั้งหลายกลุ่มทำแบบนี้เหมือนกันแกระวังตัวเถอะค่าหัวของแกน่ะมันมากมายมหาศาลยิ่งนักฉันฟังในคิดในใจว่าหนึ่งล้านดอลลาร์เลยเหรอโอ้โหไม่น่าเชื่อนะตอนนี้หัวหน้าโจรเขาได้หยิบปืนขึ้นมาพร้อมยิงไปทางเฉินฟางเฉินฟางสามารถรับกระสุนได้อย่างง่ายดายพร้อมพูดขึ้นมาว่ากระจอกจริงๆหัวหน้าโจรได้พูดขึ้นมาว่าเป็นไปไม่ได้นี่แกมันปีศาจชัดๆหลังจากนั้นเฉินฟางได้ใช้พลังของเขาเป็นพลังเปลวไฟในการทำลายหัวหน้าโจรอย่างง่ายดายและเฉินฟางได้คิดในใจว่าณตอนนี้น่ะตัวฉันเหมือนปีศาจเลยเหมือนคนเลวเข้าทุกวันและเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปโปรดรับชม อี พี หน้านะครับ